สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการมาแร๊งกับ BANGKOKLAW ครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะครับ ก็จะอยู่กับผมติวเตอร์เฟิร์สนะครับ เพื่อที่จะชวนทุกท่านคุยในเนื้อหาสาระสำคัญที่น่าสนใจ จากบทบรรณาธิการเนติบัณฑิต สองทับเจ็ดแปด เล่มที่ เจ็ด ครับ โดยในเล่มนี้นะครับ เนื้อหาเป็น สิ่งที่เกี่ยวกับกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาครับ ติวเตอร์ก็เลยอยากจะชวนทุกท่านคุยเกี่ยวกับการฟ้องคดีอาญาโดยพนักงานอัยการครับ ทีนี้ เมื่อพูดถึงการฟ้องคดีอาญาโดยพนักงานอัยการในเรื่องเกี่ยวกับวิทยานะครับ ก็อยากจะชวนทุกท่านทบทวน basic ก่อนว่า วิทยาคืออะไร แล้วมันมีกระบวนการยังไงบ้าง วิทยานะครับ มันคือกฎหมายที่ว่าด้วยการพิสูจน์ความจริงในคดีอาญา คือพิสูจน์ว่า มันมีความผิดเกิดขึ้นตามที่มันมีคนกล่าวหามาจริงไหม ถ้ามันมีเกิดขึ้นจริงมันก็จะต้องนำตัวผู้กระทำความผิดมาฟ้องลงโทษอย่างเหมาะสม แต่ถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริง เราก็ต้องคืนความเป็นธรรมให้กับผู้บริสุทธิ์ที่ถูกกล่าวหาครับ ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือไอกระบวนการที่จะฟ้องเพื่อนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษเนี่ย มันมีมาตราที่เกี่ยวข้องอยู่ก็คือมาตรา ยี่สิบแปด ครับ ในมาตราเนี้ยนะ มันบอกเอาไว้ว่า บุคคลที่มีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาลเนี่ยประกอบไปด้วยสองคนก็คือ พนักงานอัยการแล้วก็ผู้เสียหายครับ ดังนั้นนะครับ ติวเตอร์จึงตั้งข้อสังเกตแรกไว้ว่า ในกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาครับ มันมีการดำเนินคดีอยู่สองทางใหญ่ๆ ทางที่หนึ่งคือดำเนินคดีโดยพนักงานอัยการ แล้วก็ทางที่สองครับ คือการดำเนินคดีโดยตัวผู้เสียหายครับ โอเคนะ เมื่อมันมีสองคดีอีกใหญ่ๆ คือคดีโดยพนักงานอัยการกับคดีโดยผู้เสียหาย สิ่งที่น่าสนใจคือทั้งสองคดีเนี่ยมันยังต้องทำตามหลักของวิทยาอยู่ครับ หลักนั้นคืออะไร หลักที่บอกไปไงว่าวิทยาคือกฎหมายที่ต้องพิสูจน์ความจริงไง ดังนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินคดีโดยพนักงานอัยการหรือผู้เสียหาย มันมีมาตราที่เกี่ยวข้องอยู่ก็คือมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง บอกเอาไว้ว่า ถ้าฟ้องถูกต้องตามกฎหมายแล้ว วงเล็บหนึ่ง ในคดีราษฎรเป็นโจทก์ให้ไต่สวนมูลฟ้อง วงเล็บสอง ในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ไม่จำเป็นต้องไต่สวนมูลฟ้อง แต่ถ้าเห็นสมควรศาลจะสั่งให้ไต่สวนมูลฟ้องก็ได้ หมายความว่าอะไรครับ หมายความแบบนี้ครับว่า ในกรณีที่ผู้เสียหายนะครับดำเนินคดีเองเนี่ยนะ มันยังไม่มีการกลั่นกรองหรือพิสูจน์ความจริงกันมาก่อนในคดีอาญาครับ เพราะผู้เสียหายเขาก็รีบอยากจะเอาเรื่องมาให้กับศาลพิจารณาเลยไงครับว่าอีกฝ่ายผิด ดังนั้นศาลบอกแบบนี้ไม่ได้ครับ ต้องให้มีการไต่สวนมูลฟ้องกันก่อนครับคือต้องมีการหามูลคดีกันก่อนว่ามันมีโอกาสที่มันจะเกิดความผิดกระทำเกิดขึ้นจริงไหม ถ้ามันมีโอกาสที่จะเกิดการกระทำความผิดขึ้นจริง เช่นนี้แล้วนะครับมันก็ค่อยมาเข้าสู่ศาลเพื่อพิจารณาต่อไป แต่ถ้ามันเป็นกรณีของพนักงานอัยการ มันต่างกัน กรณีการฟ้องคดีของพนักงานอัยการเนี่ยนะมันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบครับเขาบอกไว้ว่าพนักงานอัยการจะฟ้องคดีได้เนี่ยต้องมีการสอบสวนในสาระสำคัญกันมาแล้วโดยชอบก็คือต้องมีการสอบสวนหาความจริงกันมาแล้วโดยพนักงานสอบสวนครับ ดังนั้นเองกฎหมายจึงบอกว่าจะไม่ไต่สวนมูลฟ้องก่อนก็ได้ไงมันไม่จำเป็นเพราะอะไรเพราะมันมีการหาความจริงมาแล้วครับเห็นไหมหลักในคดีอาญาก็คือมันต้องมีการหาความจริงไงซึ่งถ้าหามาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องหาอีกไม่ต้องไต่สวนอีกแต่ ถ้าอยากจะไต่ก็ทำได้กฎหมายก็ไม่ได้ห้ามนะครับ ทีนี้ พอเราทราบในประเด็นนี้แล้วเราก็จะมาเจาะจงกันในฝั่งของพนักงานอัยการบ้างว่าอ่ะเรารู้แล้วนะถ้าเป็นกรณีอัยการไม่จำเป็นต้องไต่สวนมูลฟ้องแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อมาศาลครับ เมื่อยื่นคำฟ้องมาที่ศาล อัยการนะครับจำเป็นจะต้องพาจำเลยมาศาลในวันฟ้องด้วยครับ เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับเขาบอกเอาไว้ว่า ในคดีซึ่งพนักงานอัยการเป็นโจทก์ในวันไต่สวนมูลฟ้องให้จำเลยมาหรือคุมตัวมาศาล ท่านสังเกตนะเมื่อกี้ติวเตอร์บอกว่า อัยการเป็นโจทก์จะไต่หรือไม่ไต่ก็ได้แล้วหนึ่งหกห้าบอกว่าในวันไต่ให้พามาแสดงว่าถ้าไม่ไต่ไม่พามาไหมคำตอบคือไม่ใช่หนึ่งหกห้าเป้าหมายของเขาคือถ้าต้องการจะฟ้องคดีคุณต้องมีตัวมาเพื่อจะพิสูจน์ความจริงไงดังนั้น แม้จะบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องไต่ตามหนึ่งหกสอง แต่คุณก็ยังต้องมีตัวผู้ต้องหาซึ่งก็คือจำเลยเนี่ยมาในวันที่คุณยื่นฟ้องต่อศาลอยู่ดีตามหนึ่งหกห้านะครับ โอเคนะเห็นภาพแล้วนะว่าการฟ้องคดีของพนักงานอัยการมันเป็นยังไงและมันเกี่ยวข้องการพิสูจน์ความจริงยังไงนะครับ มาดูกันต่อครับว่าไอกระบวนการที่เขาให้คุมตัวจำเลยมาศาลตรงนี้แหละ มันเกี่ยวข้องกับการสอบสวนครับ เกี่ยวข้องยังไงล่ะ คือถ้าท่านดูนะครับว่าอัยการจะฟ้องคดีนะครับ ต่อศาลเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีตัวจำเลยมาศาลถูกไหมครับตามมาตราหนึ่งหกห้า การจะมีตัวจำเลยมาศาลตามหนึ่งหกห้าไหมเนี่ย มันก็ดูตามข้อเท็จจริงรายกรณีครับว่า พนักงานสอบสวนน่ะมันส่งตัวผู้ต้องหาให้กับอัยการหรือเปล่าไงครับ เพราะอะไรเพราะอัยการท่านนะครับคงไม่ได้วิ่งไล่จับผู้ต้องหาเองถูกไหมครับคนจับให้คือพนักงานสอบสวนซึ่งคือตำรวจไงครับ ดังนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าไอ้เรื่องตามหนึ่งหกห้าเนี่ยนะเป็นเรื่องที่จะโยงกับกระบวนการสรุปสำนวนของพนักงานสอบสวนครับ ไอ้เรื่องกระบวนการสรุปสำนวนกับพนักงานสอบสวนคืออะไร มันก็คือกระบวนการที่พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเสร็จใช่ไหมครับ ก็มาสรุปข้อเท็จจริงให้กับพนักงานอัยการไง ว่ากรณีเนี้ยมันเป็นยังไง แล้วก็ ส่งตัวผู้ต้องหาให้กับพนักงานอัยการด้วย เพื่อที่พนักงานอัยการจะได้นำไปให้กับศาลไงฮะ ถ้าเขาต้องการจะฟ้องคดี ดังนั้นเราเลยต้องมาโฟกัสตรงนี้นะ ในเรื่องของการสรุปสำนวนส่งให้กับพนักงานอัยการกัน ในเรื่องของการสรุปสำนวนส่งให้กับพนักงานอัยการเนี่ย มันสรุปตามข้อเท็จจริงครับทุกท่าน ท่านต้องดูว่าข้อเท็จจริงอ่ะมันเป็นยังไง ซึ่งมันมีทั้งหมดสามกรณีที่พนักงานสอบสวนจะสรุปได้ครับ กรณีที่หนึ่งคือพนักงานสอบสวนสรุปว่า เราเนี่ยนะไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิดเลยครับท่านพนักงานอัยการ ถ้าสรุปแบบนี้บอกว่าเราไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิดเลยนะ ทำอะไรได้ครับ ก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมครับ ทำอะไรไม่ได้เลยก็ไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิด ถ้าบอกอัยการเป็นอย่างนั้นอัยการก็ดำเนินการได้สองอย่างคืออาจจะสั่งให้งดสอบสวนครับก็สอบสวนมาแล้วยังไงก็ไม่รู้ตัวสอบสวนมาตั้งหลายเดือนแล้วอ่ะงดไว้ก่อนคือพักไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับถ้าเจอก็ค่อยสอบสวนใหม่อะไรเงี้ย อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิดเขาอาจจะสั่งให้สอบสวนต่อไปก็ได้นะครับถ้าเห็นว่าพนักงานสอบสวนสอบสวนมายังสอบสวนไม่ดีอย่างเงี้ยก็ขอให้สอบสวนต่อไปก็ทำได้แต่กระบวนการตรงนี้มันก็จะไม่เกี่ยวข้องกับการยื่นฟ้องคดีอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะอะไร เพราะมันยังไม่มีตัวเมื่อมันยังไม่มีตัวผู้ต้องหามาศาลมันก็ไปศาลไม่ได้อยู่แล้วอะ โอเคปะเพราะมันขัดกับหนึ่งหกห้า ดังนั้น สถานการณ์ที่หนึ่งจบนะครับในกรณีที่มันไม่มีตัวผู้ต้องหาเพราะมันไม่รู้ว่าผู้ต้องหาคือใครเลยอะถ้ามันไม่รู้เลยนะมันคือใครก็จบมันไม่มาศาลอยู่ละ แต่กรณีที่มันรู้ล่ะครับ ถ้ามันรู้ว่าผู้ต้องหามันคือใครมันแบ่งออกเป็นสองกรณีครับ คือรู้ว่าผู้ต้องหาคือใครนะครับแล้วจับไม่ได้กับรู้ว่าคือใครนะแล้วจับได้แล้วครับคือมีตัว ในกรณีที่รู้นะครับว่าคือใครแล้วยังจับไม่ได้ ถ้ายังจับไม่ได้ จะพามาศาลได้ไหมครับ โดยหลักก็ไม่ได้หรอกครับเพราะอะไรเพราะพนักงานสอบสวนเป็นคนพาตัวมาให้กับพนักงานอัยการไงอัยการไม่ได้จับเองถูกไหมฮะเมื่อเขายังไม่ได้พาตัวมาให้อัยการเพราะยังจับไม่ได้อัยการจะไปส่งให้ไหมล่ะก็ไม่ได้ถูกไหมเขาก็คงไม่ส่งให้กับศาลหรอกเพราะมันยังไม่มีตัว เห็นไหมสิ่งที่ทำได้คืออะไรถ้าอัยการอยากจะฟ้องอัยการก็จะบอกว่าแบบนี้นะควรฟ้องคดีนะก็ให้พนักงานสอบสวนนะไปจัดการเอาตัวผู้ต้องหามาให้ได้อย่างเงี้ยครับ หรือสั่งให้สอบสวนต่อไปหรือสั่งบอกว่าไม่ฟ้องก็แล้วแต่กรณี แต่ให้เห็นภาพที่เกี่ยวข้องกับการฟ้องว่า ทั้งสองกรณีเลยไม่ว่าจะไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิดหรือรู้ตัวแต่ยังจับไม่ได้สองกรณีนี้ มันไม่มีทางที่จะมาขึ้นศาลอยู่แล้วฮะ เพราะอะไรยังไม่มีตัวผู้ต้องหามายื่นตามหนึ่งหกห้ายังไม่ได้ไงดังนั้นมาดูกรณีที่เป็นปัญหาน่าสนใจกันดีกว่าก็คือ กรณีที่รู้ตัวผู้กระทำความผิดแล้วก็มีตัวผู้กระทำความผิดหรือก็คือจับตัวผู้กระทำความผิดได้แล้วครับ ในกรณีนี้นะ มันเป็นไปตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบวงเล็บสองประกอบกับมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสองครับ ติวเตอร์บอกว่ากรณีนี้มันคือกรณีที่รู้ตัวผู้กระทำความผิดแล้วก็มีตัวหรือคือจับได้แล้วใช่ไหมคำถามคือยังไงเรียกว่าจับได้แล้วล่ะ ถ้าไปดูในตัวบทนะครับมันจะบอกเอาไว้ว่า ถ้ารู้ผู้กระทำความผิดและผู้นั้นถูกคุมขังหรือปล่อยชั่วคราวหรือเชื่อว่าควรได้ตัวมาเมื่อมีการออกหมายเรียกเนี่ยแหละครับคือเรียกว่ามีตัวผู้กระทำความผิด หมายความว่าไงติวเตอร์ก็สรุปง่ายๆว่าเหมือนกับมันจับตัวได้แล้วอ่ะท่านคือถ้ามันจับตัวได้แล้วมันมาอยู่โรงพักใช่ไหมมันอยู่ในความควบคุมของตำรวจใช่ไหมครับมันก็มีอำนาจตามมาตราแปดสิบเจ็ดใช่ไหมควบคุมตัวได้สี่สิบแปดชั่วโมงจับตัวได้แล้วก็มีตัวแล้วไงถูกไหมฮะซึ่งเมื่อมันอยู่ในความควบคุมสิ่งที่มันทำได้คืออะไรมันอาจจะมีการขอให้ปล่อยตัวไปใช่ไหมปล่อยตัวไปคือปล่อยกลับบ้านไปก็ได้กรณีหนึ่งหรือถ้ามันเห็นว่ามันจะควบคุมตัวนานกว่านั้นแล้วมันมีอำนาจแค่สี่สิบแปดมันคุมไม่ได้มันก็จะไปขอศาลนะครับคือไปขอฝากขังไว้ที่เรือนจำในเขตอำนาจศาล เห็นไหมฮะพวกเนี้ยเขาเรียกมีตัวหมดดังนั้นติวเตอร์ก็เลยให้ท่านจำง่ายๆว่าถ้าเป็นกรณีว่าอย่างไรที่มีตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยก็คือเหมือนกับการจับได้แล้วนั่นแหละ เพราะถ้าท่านไปดูในตัวบทนะแม้จะเป็นกรณีที่มีการแจ้งข้อหาแล้วหลบหนีไปเนี่ยก็ถือว่ามีตัวผู้กระทำความผิดแล้วแล้วก็เข้ากับกรณีนี้แล้วนะครับ โอเคนะ ดังนั้นมาดูประเด็นกันว่าถ้าเป็นกรณีที่ รู้ตัวผู้กระทำความผิดนะครับแล้วก็มีตัวแล้วคือจับได้แล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง ถ้ารู้ตัวผู้กระทำผิดมีตัวแล้วจับได้แล้วนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า พนักงานสอบสวนนะครับเขาก็จะต้องทำความเห็นครับบอกว่ากรณีแบบนี้ เห็นควรฟ้องหรือไม่ควรฟ้อง ถ้าเขาบอกว่ากรณีแบบนี้นะควรสั่งไม่ฟ้องคดีครับ ไม่ฟ้องคดีก็ส่งมาแค่ความเห็นนั่นแหละครับว่าเขาจะไม่ฟ้องคดีนะแล้วก็ส่งสำนวนมา ซึ่ง คำถามคือแล้วจะทำยังไงกับตัวผู้ต้องหาใช่ไหมครับเพราะมันมีตัวผู้ต้องหาอยู่ไงจะทำยังไงล่ะกรณีแบบนี้นะครับกฎหมายตามมาตราหนึ่งสี่สองก็บอกว่าก็ให้ปล่อยตัวไปไง ก็ในเมื่อคุณจะไม่เอาเขาไปขึ้นศาลอยู่แล้วอะก็ปล่อยตัวเขาไปก็จบซึ่งการปล่อยตัวมันก็แล้วแต่ขั้นตอนถ้ามันถูกควบคุมตัวอยู่ที่ พนักงานสอบสวนก็ปล่อยตัวได้เองใช่ไหมครับแต่ถ้ามันถูกเอาไปฝากขังแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปขอศาลถูกไหมครับให้มีการปล่อยตัวก็แล้วแต่กรณี ดังนั้นอันนี้ง่ายๆมาดูประเด็นที่ยากขึ้นหน่อยก็คือประเด็นในกรณีที่พนักงานสอบสวนเห็นว่ามันควรสั่งฟ้องครับ ถ้าพนักงานสอบสวนทำความเห็นว่าควรสั่งฟ้องล่ะ อันนี้แหละคือกระบวนการที่จะต้องมีการส่งความเห็นพร้อมกับสำนวนแล้วก็ตัวผู้ต้องหาไปยังศาล เพราะมันจะต้องเอาตัวผู้ต้องหาไปยังศาลตามหนึ่งหกห้าไงเห็นไหมมันก็เลยต้องส่งไปหาอัยการก่อนแล้วก็ส่งไปยังศาลเห็นลำดับนะครับ มาดูมาตรากันมาตราที่เกี่ยวข้องมันคือมาตราหนึ่งสี่สองวรรคสาม มันบอกเอาไว้ว่า ในกรณีเสนอความเห็นควรสั่งฟ้อง ให้พนักงานสอบสวน ส่งสำนวนพร้อมกับผู้ต้องหาไปยังพนักงานอัยการเห็นไหม พอมีการเสนอความเห็นควรสั่งฟ้อง คุณก็ส่งตัวผู้ต้องหาไปด้วย พอส่งตัวผู้ต้องหาไปมันก็ ต้องระวังว่า ถ้าเป็นการส่งตัวผู้ต้องหาที่อยู่ในความควบคุมของพนักงานสอบสวนน่ะมันส่งไปได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นการส่งตัวผู้ต้องหา ที่มันถูกขังอยู่เนี่ย อันเนี้ย กฎหมายเขายกเว้น หมายความว่าอะไร มันหมายความว่าถ้ามันถูกขังอยู่ใช่ไหมครับ มันก็คือถูกขังอยู่ภายใต้อำนาจศาลแหละครับ มันจึงมี กรณีที่ ศาลสามารถเบิกตัวผู้ต้องหามาในคดีเองได้ไง หมายความว่าถ้าศาลเบิกตัวมาได้เพราะมันถูกขังอยู่ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งให้อัยการแล้วไง เพราะ พนักงานสอบสวนใช่ไหมครับ จะต้องส่งให้กับอัยการเพื่อที่จะให้อัยการส่งให้กับศาลเมื่อกรณีมันข้ามขั้นไปแล้วฝากไว้กับศาลแล้ว จะต้องไปทำซ้ำอีกทำไมไงฮะจะต้องมานั่งส่งให้กับอัยการเพื่ออัยการส่งให้กับศาลอีกทำไมไม่ต้องแล้วครับเพราะส่งให้กับศาลแล้วก็เลยยกเว้นว่าไม่ต้องส่งให้กับอัยการอีก โอเคนะเห็นภาพนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือกระบวนการตรงนี้แหละครับว่า ถ้าเขาไปฝากขังกับศาลแล้วเขาไม่ต้องส่งให้อัยการอัยการก็ไม่ต้องส่งให้ศาลอีกใช่ไหมครับ มันมีประเด็นก็คือการขัง ต้องเป็นการขังในเขตอำนาจศาลที่จะฟ้องคดีครับ พูดง่ายๆก็คือต้องเป็นการขังในศาลเดียวกับที่จะฟ้องครับ ไปขังในศาลอื่นที่จะยื่นฟ้องไม่ได้นะ ดังนั้นครับ จึงสรุปว่า ข้อยกเว้นกรณีที่จะมีการ ฝากขังแล้วไม่ต้องส่งตัวให้กับพนักงานอัยการและพนักงานอัยการก็ไม่ต้องพาตัวมาศาลมันก็คือกรณีที่มีการฝากขังในเขตอำนาจศาลที่จะยื่นฟ้องเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเขาก็จะส่งมาแค่สำนวนกับความเห็นโดยที่ไม่ต้องส่งตัวผู้ต้องหาส่งมาปุ๊บอัยการทำไงครับอัยการต้องรับสำนวนนะครับเพราะว่าอัยการระบุไปในคำฟ้องขอให้เบิกตัวจำเลยมาพิจารณาได้คือเขาอยู่ในอำนาจศาลแล้วเราไม่ต้องทำซ้ำซ้อนไงให้ศาลเบิกตัวมาพิจารณาได้เลยนะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วถ้าอัยการส่งฟ้องก็ไม่ต้องมีตัวผู้ต้องหามาเห็นภาพนะ ประเด็นหนึ่งที่ต้องเสริมให้กับท่านก็คือ นอกจากขังแล้วครับ มันอาจจะมีกระบวนการปล่อยครับ คืออาจจะไปทำการปล่อยที่ศาลคือมีการประกันตัวไป ถ้าถามว่าแบบนี้มันยังถือว่ายังถูกขังอยู่ไหม อยู่ในนิยามที่มันไม่จำเป็นต้องส่งตัว ผู้ต้องหาให้กับอัยการและอัยการไม่ต้องนำมาศาลไหมคำตอบคือใช่ครับ ให้ท่านระวังไว้นะครับ เพราะว่าในกรณีที่ศาลอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวโดยไม่ได้ขังจำเลยไว้ มันก็ต้องถือว่าตัวจำเลยอยู่ในอำนาจศาลที่จะเรียกมาศาลได้นะครับ ตามสัญญาประกันหรือเงื่อนไขการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ โอเคไหม มันถือว่า มันถูกขังอยู่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ใช้อำนาจศาลเพื่อเรียกมาได้ มันก็ไม่ต่างกับโดนขังอยู่ แค่มันอยู่ข้างนอกไง แค่นั้นเองนะครับ เห็นภาพนะ ดังนั้นติวเตอร์ถามครับ ประเด็นสำคัญในวันนี้คือเรื่องนี้ครับว่า ถ้าถูกขังตามหมายศาลอาญากรุงเทพใต้ จะฟ้องต่อศาลอาญาต้องมีตัวผู้ต้องหามาไหมครับ ทั้งสองขั้นเลยนะ ทั้งขั้นของพนักงานสอบสวนไปหาพนักงานอัยการและพนักงานอัยการไปศาลต้องมีตัวผู้ต้องหามาไหมทั้งสองขั้น เออ เรื่องนี้เนี่ย มันก็คือการถามท่านว่า มันเป็นการขังคนละเขตอำนาจศาลกันไหมไง เพราะถ้ามันขังในเขตศาลที่จะยื่นฟ้องมันก็จบ ซึ่งถ้าท่านดูกรณีนี้นะ ท่านจะเห็นว่า เราบอกว่าถูกขังตามหมายศาลอาญากรุงเทพใต้ แล้วจะฟ้องต่อศาลอาญาชื่อก็คนละศาลอยู่แล้วถูกไหม โดยหลักมันก็ควรจะคนละเขตถูกปะครับ ท่านต้องระวัง เรื่องนี้เป็นทางปฏิบัติครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นทางปฏิบัติ คือในกรณีที่ไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ แล้วคุณไปฟ้องคดีที่ศาลอาญาเนี่ย แม้จะดูเหมือนว่ามันคนละเขตศาลกันนะ แต่ทางปฏิบัตินะครับ ศาลในกรุงเทพมหานคร จะสามารถเบิกตัวผู้ต้องขังที่ถูกขังตามหมายศาลทุกศาลในกรุงเทพได้ครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่า เมื่อศาลในกรุงเทพศาลใดศาลหนึ่งออกหมายขังศาลในกทมทุกศาลนะครับ จะออกหมายเบิกตัวผู้ต้องขังมาศาลได้ครับ ดังนั้นศาลฎีกาตีความแบบนี้ไว้ว่า ผู้ต้องขังอยู่ในอำนาจศาลทุกศาลในกรุงเทพนะ ขอแค่ขังในศาลใดศาลหนึ่งในกรุงเทพมันอยู่ในอำนาจศาลทุกศาลในกรุงเทพ แล้วก็ใช้รวมถึงกรณีที่มีการ ปล่อยหรือให้ประกันตัวไปด้วยนะครับ ดังนั้นหมายความว่า ถ้ามีการฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ แล้วไปฟ้องคดีต่อศาลอาญา ท่านก็ต้องบอกกรณีนี้มันเป็นกรณีที่อยู่ภายใต้เขตอำนาจศาลแล้ว เมื่ออยู่ภายใต้เขตอำนาจศาลแล้วถูกไหมครับ โดยหลักการก็เข้ากับหลักที่เราคุยกันไป มันจึงไม่จำเป็นที่จะต้องส่งตัวผู้ต้องหามายังพนักงานอัยการ แล้วก็ไม่ต้องส่งตัวผู้ต้องหาซึ่งคือจำเลยไปยังศาลอีก เพราะอยู่ในอำนาจของศาลที่จะเบิกตัวมาได้เองแล้วนั่นเอง ประเด็นมันก็เลยเกิดขึ้นครับว่า ถ้ามันฝากขังผิดศาลนะมันจะทำยังไง คือกรณีนี้นะครับมันมีคดีคดีหนึ่งเกิดขึ้นครับแล้วเขาเนี่ยได้ตัวผู้กระทำความผิดซึ่งก็คือผู้ต้องหามาพอได้ตัวมาใช่ไหมมันควบคุมตัวได้เวลาจำกัดเขาก็เลยเอาตัวเนี่ยไปฝากขังครับไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ พอฝากขังเสร็จศาลก็อนุญาตให้ฝากขังแล้วปล่อยตัวชั่วคราวนะซึ่งหมายความว่าโดยหลักการเนี่ยมันก็คือกรณีที่อยู่ภายใต้ศาลอาญากรุงเทพใต้ถูกไหมครับแม้จะไปฟ้องต่อศาลอาญาถูกไหมโดยหลักมันก็ควรจะต้องถือว่ามันอยู่ภายใต้เขตอำนาจศาลอาญาแล้วนะเพราะออก หมายเบิกตัวมาได้ ถูกไหมฮะตามหลักที่คุยกันไป ปัญหาคือว่าแต่คดีเนี้ย มันดันไม่อยู่ในเขตอำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้ไงเออ คือมันไปฝากขังผิดศาลน่ะมันจะส่งผลอะไรหรือเปล่า เรื่องนี้ท่านต้องตอบไล่ตามลำดับแบบนี้นะครับว่าหนึ่งครับ กรณีนี้นะครับตามมาตราหนึ่งสี่สองวรรคสามนะครับ มันเป็นมาตราที่บอกว่าเป็นกรณีที่ ถ้าท่านรู้ตัวผู้กระทำผิดแล้วก็จับได้แล้วถูกไหมครับแบบกรณีนี้เนี่ย ถ้ามีการฝากขัง ต่อศาลไว้ก่อนแล้วในตอนเสนอความเห็นสั่งฟ้องเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งตัวผู้ต้องหามาให้กับอัยการ วางหลักนะสองครับ ท่านต้องอธิบายว่าคดีนี้นะแม้จะฝากขังจำเลยต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ซึ่งไม่มีเขตอำนาจก็ตามนะ แต่เมื่อศาลอาญากรุงเทพใต้อนุญาตให้มีการฝากขังได้นะครับ ก็ถือว่า จำเลยถูกขังโดยหมายของศาลและอยู่ในอำนาจศาลที่จะเรียกตัวจำเลยจากนายประกันได้ครับหมายความว่าแม้ฝากขังผิดศาลก็ไม่เป็นไรครับโอเคไหม เมื่อฝากขังผิดศาลก็ไม่เป็นไรผลจะเป็นยังไงล่ะ มันก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามมาตราหนึ่งสี่หนึ่งวรรคสี่ครับคือไม่เข้าหลักเกณฑ์ในกรณีที่จะต้อง ไปหาตัวผู้ต้องหามาให้ไงเพราะอะไรมันไม่ใช่สำนวนในกรณีที่รู้ตัวผู้ต้องหาแต่ยังจับไม่ได้ซึ่งถ้ารู้ตัวแล้วจับไม่ได้เราบอกว่าไงก็ต้องไปหาตัวมาให้ได้เพื่อจะเอามายื่นให้กับศาลใช่ไหมครับแต่นี่มันเป็นสำนวนที่มันรู้ตัวผู้กระทำผิดแล้วมันจับได้แล้ว เมื่อมันอยู่ภายใต้อำนาจของศาลแล้วก็เข้าข้อยกเว้นที่ไม่ต้องส่งให้อัยการและอัยการก็เข้าข้อยกเว้นที่ไม่ต้องส่งตัวให้กับ ศาลเหมือนกัน โอเคนะฮะดังนั้นโดยสรุป ท่านก็ต้องบอกว่าอัยการไม่ต้องนำตัวจำเลยมาพร้อมกับฟ้องครับ ยากไหมฮะ ไม่ยากนะดังนั้นสำหรับวันนี้ จบไปเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันต่อใน อี พี ถัดไปครับ